สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโชว์เครื่องผสมให้ดูนะคะ เราเป็นโรงงานผลิตนะ ตัวนี้จุได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล สอบถามที่คุณเหมียว ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองแปด เจ็ดแปดห้าหก ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ
ที่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย ราวกับเธอช่างดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เราเคยไว้ใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็น ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้าย ก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะ